สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่น replay อะไรนะครับ วันนี้มีแพ็คใหม่เข้ามานะ ตอนแรกแพ็คนี้กะว่าจะข้ามครับ แล้วไป craft แค่ Little Knight ตัวเดียวก็พอนะ แต่ว่าข้างในมันมีของที่แบบน่าสนใจนะ มันมีธีม horus ที่แบบเก่งมากๆครับ แล้วก็โมเมนโตนะที่แบบ เอามาเล่นตอนนี้ก็พอได้ครับ หรือว่าจะรอของใหม่ไปของ support มาเงี้ย มันก็จะเก่งเหมือนกันนะอย่างในการ์ดจริงตอนเนี้ยกำลังเก่งใช้ได้เลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งมากนะ อยู่ในขั้นที่แบบพอเล่นได้แหละ ส่วนพวกของเสริม salamangreat ก็อย่างไอคนเนี้ยครับ Raging Phoenix เนี่ยก็ จะเอาไว้เล่นกับ Fire King เป็นหลักนะ เพราะงั้นก็ เอาไว้ก่อนก็ได้ แต่ว่าเล่นกับพวก salamangreat ก็พอเล่นได้ถูๆไถๆนะ ก็เดี๋ยวไปดูพวกใบเจ๋งๆข้างในก่อนละกันว่ามันมีประมาณไหนบ้างนะ ก็หลักๆมีแค่สองตีมาครับ เป็นพวกไอ้นี่นะ เป็น ไข่เป็น horus อันนี้ตัวเก่งเลย แล้วก็พวกโมเมนโตครับ ส่วน salamangreat ก็มีแค่ สองตัวครับที่เป็นตัวทีเด็ดนะ ไอ้นี่ค่อนข้างเก่งเลยเป็นแบบตัวเริ่ม combo ที่ดี ก็เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกของพวกใบเจ๋งๆกับคร่าวๆแล้วกัน ใบแรกครับไอ้นี่นะ Pyro Phoenix ครับไอ้ที่เป็นตัวเก่านะ ก็ข้ามๆไปไม่ไม่สนใจมัน ถัดมาครับเป็น Raging ครับ Raging Phoenix ก็ถ้าเกิดเป็นเอฟเฟกที่เล่นกับพวก salamangreat ครับจะได้ใช้แค่เทคแรกนะ เพราะว่าเทคล่างมัน โอกาสใช้มันค่อนข้างยากไปหน่อยนะ ไอ้บอกว่าถ้าเกิดมันเทนเซครับก็คือลิงก์ทับตัวเองมา จะได้ search salamangreat การ์ดหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือก็คือ search อะไรก็ได้นะ ส่วนใหญ่จะ search พวกกับดักมาใน gauge แต่แหละ แล้วก็เทคสองครับ ถ้าเกิดมอนธาตุไฟที่หงายหน้าอยู่สนามเราครับ ถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกในขณะที่การ์ดไม่อยู่ในหลุมครับ สามารถชี้ตัวนั้นชี้เสร็จปุ๊บ แล้วถ้าเกิดมันอยู่ในหลุมครับ ชุบมันขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เพิ่มพลังของตัวมันอะเท่ากับตัวที่ถูกทำลายเมื่อกี้ ก็อย่างที่บอกครับ พวก salamangreat พลังมันจะต่ำๆใช่ไหมแต่ว่าที่เขาเรียกพวก Fire King ครับมันจะมีนก Fire King ตัวใหญ่ครับสองพันแปดร้อยมาถ้าจำไม่ผิด ถ้าเกิดตัวนั้นถูกทำลายด้วยเอฟเฟกของตัวเองใช่ป่ะ ก็ชุบนี่ขึ้นมาเป็น ห้าพันหกร้อย ครับ โอ ที เค นะ ก็น่าจะเก่งกับ deck นั้นมากกว่าแหละ แต่ว่า ต้องลองดูนะว่าได้ประมาณไหน ถัดมาครับก็เป็นตัวนี่ เบอร์หนึ่งของบล็อกเลย ตัวนี้เก่งมากๆนะ ทุกคน คิดว่าน่าจะจำเป็นจะต้องมีนะ เพราะว่า เอฟเฟกต์ค่อนข้างโม้เลย ตัวนี้บอกว่าใช้มอนเอฟเฟกสองตัวครับ เป็นลิงก์สองแบบง่ายๆนะ ใครก็ได้เลย ถ้าการ์ดใบนี้ลิงก์ออกมาโดยการใช้มอน Fusion Synchro Xyz หรือมอนลิงครับ เป็นวัตถุดิบ สามารถชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนาม หรือในหลุมใครก็ได้อะรีมูฟทิ้งเลย ซึ่งเก่งมากๆนะ เพราะว่า แต่ว่ามันจะเปลืองนิดหน่อย เพราะเวลาเราจะลิงก์คนนี้ออกมาใช่ไหมเราจะต้องลิงก์เป็นตัวลิงก์หนึ่งเนี้ยสักคนหนึ่งออกมาเพื่อเอาเอฟเฟกที่ว่า ไอ้นี่นะลิงก์ออกมาแต่ว่าถ้าเกิด จะลิงก์ต่อจากมาคิราน่าอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่ใช้เลย แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็นพวกลิงก์อะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ถ้าเกิดใช้เอฟเฟกที่ว่ารีมูฟอันนี้ครับ เธอเนี่ยจะไม่สามารถตีตรงได้นะ แล้วก็เอฟเฟกถัดมาครับบอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้าม activate card หรือเอฟเฟกเป็น speed สองครับ คือฝั่งข้าม active อะไรก็ได้นะ ถ้าเกิดอีน้องคนนี้ยืนอยู่ เราสามารถชี้การ์ดสองใบบนสนามครับ ชี้ monster สองตัวบนสนาม แต่ต้องมีมอนของเราหนึ่งตัว แล้วก็มอนของเขาหนึ่งตัวใช่ไหมล่ะ รีมูฟทิ้งจนจบจนจบ turn ครับ ก็ค่อนข้างเก่งนะก็หมายว่า ถ้าฝั่งข้ามกระดุกกระดิกอะลงมอนใช้เอฟเฟกใช่เราก็สั่งรีมูฟตัวเองกับมอนฝั่งข้ามหนึ่งตัว รีมูฟทิ้งเลย แล้วก็ end phase มันก็กลับมาใหม่นะ พร้อมที่จะรีมูฟใหม่ตลอดเลยนะ ค่อนข้างเก่งเลยตัวนี้ ถัดมาก็เป็นอันนี้นะ ไอตัวโคกาฮิเมะก็ข้ามไปกันของเก่า อันนี้ตัวเปิดของ salamangreat ครับ เก่งมากๆนะ ถ้าการ์ดเป็น normal หรือ special ครับ สามารถ search มอนเลเวลสี่ที่เป็น salamangreat เลเวลสี่หรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้ นอกจากตัวเองนะ แล้วก็จะไม่สามารถ special มอนธาตุอื่นได้นอกจากธาตุไฟ ซึ่งเราเป็นไฟล้วนนะ salamangreat แล้วก็เทถัดมาครับ ในช่วงต้นของ damage step ถ้าเกิดมอนไซเบอร์ที่เราควบคุมอยู่ จะ battle ครับ สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ จากหลุมมารีมูฟทิ้งทำลาย monster ตัวนั้นนะที่เราควบคุมอยู่ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเอามาใช้ทำอะไร แต่ว่าต้องไปดูพวกเอฟเฟกของ salamangreat นะ มันคงมีวิธีเล่นของมันอยู่นั่นแหละ ถัดมาก็เป็นนี่ครับ เป็น horus ครับ เป็นธีมที่ส่วนตัวคิดว่าเก่งมากๆนะ เพราะว่าเคยไปเล่นกับเพื่อนอ่ะ ค่อนข้างสู้ยากมากๆนะ เพราะมันแบบมันจุกจิกแหละทำนู่นก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้ แล้วตัวมันขึ้นมาฟรีด้วยใหญ่นะ มอนสามพันครับโดดฟรีนะ ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดเรา control ไอไอเนี่ย ชื่อเนี้ยคือหีบทองนะให้ใบนี้ใช่คิงสกาพลัสเลยเนี่ย ถ้าเกิดมีใบนี้อยู่ครับ พวกเพื่อนๆมันอะมีหนึ่งมีสองใช่ไหมแล้วก็อะไรอีก อยู่ไหนสามสี่ไอพวกนี้ครับมันจะสามารถ special ตัวเองขึ้นมาจากหลุมได้เลยนะ turn ละครั้งแบบ special แบบไม่มี chain อะ special แบบซื่อๆเลย แล้วก็เอฟเฟกของไอหีบเนี่ยมีเทคที่ว่าทิ้งมือครับแล้วก็โม horus ได้นะค่อนข้างเก่งเลย อ่ะกลับมาตัวนี้ต่อ ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิด control ไอหีบเมื่อกี้ครับเทคแรกจะเหมือนกันหมดนะ สามารถ special การ์ดใบนี้จากหลุมได้ สามารถ special ท่านี้ครับได้ turn ละครั้งนะ และก็ข้างล่างครับจะสามารถใช้เอฟเฟกต์ข้างล่างครับได้อย่างละครั้งนะ อันแรกบอกว่าถ้าเกิดถือมันอยู่ครับ สามารถทิ้งการ์ดบนมือเราสองใบ โดยต้องมีใบนี้ก็คือทิ้งการ์ดใบนี้กับมือหนึ่งใบครับ ทิ้งเสร็จปุ๊บ จะสามารถ search ไอหีบทองเมื่อตะกี้ครับ ขึ้นมือได้เลย search เสร็จปุ๊บจั่วหนึ่งครับ เท่ากับไม่เสียอะไรเลยนะ เพราะว่าทิ้งตัวมันกับมือหนึ่งใบใช่ ทิ้งเสร็จปุ๊บได้เป็นหีบขึ้นมา แล้วก็ได้จั่วเพิ่มใบอีกด้วย พอลงหีบปุ๊บสั่ง special คนนี้จากหลุมได้ด้วยก็คือได้มอนใหญ่ฟรีๆแบบแทบไม่เสียอะไรเลยนะ เก่งมากๆ แล้วก็นี่ครับมาถึงเทคเจ้าปัญหานะ ใบที่บอกว่าถ้าเกิดการ์ดใบอื่นที่เราควบคุมอยู่ครับ ออกจากสนามด้วยเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ในขณะที่การ์ดใบนี้จะต้องอยู่บน monster zone นะ สามารถส่งการ์ดฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบลงหลุม ก็คือถ้าเกิดมีมันอยู่ใช่หรือว่าเพื่อนๆมันอยู่ด้วยเงี้ย แล้วก็มีหีบทองใช่ไหม ถ้าเกิดการ์ดบนสนามเราครับ ออกจาก field ด้วยการ์ดฝ่ายตรงข้ามอ่ะ ได้ส่งคืนใบหนึ่งเลยนะ เก่งมากๆเลย ซึ่งมันมีเอฟเฟกต์ของหีบด้วยแหละ ค่อนข้างยุ่งยากน่าดู ถัดมาครับเป็นตัวลิงนะ ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกัน ตัวนี้ก็เทคแรกครับเหมือนกันเลยนะ ถ้าเกิดมีหีบทองครับสามารถ special มาจากหลุมได้ เทคแรกเราจะสามารถ special เอาก็เหมือนเดิมนะ special ได้ turn ละครั้งแหละ มาที่เทคครับ ถ้าเกิดการ์ดใบอื่นที่เราควบคุมอยู่ครับ ออกจากสนามด้วยการ์ดฝั่งข้าม ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ใน main monster zone ของเรา สามารถชี้การ์ดสองใบที่อยู่ในรีมูฟโซนหรือว่าอยู่ในหลุมครับ เลือกได้นะ ว่าจะเอาสองใบนั้นขึ้นมือ หรือว่าจะเก็บกลับเข้า deck อันนี้คือค่อนข้างเก่งก็ถ้าเกิดแบบมายืนกันครบๆใช่ปะฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่ค่อยอยากจิ้มการ์ดเราอะไรเงี้ยเพราะว่าจิ้มไปปุ๊บมันเสียเปรียบนะใหญ่เนี่ยมือบวกสองเลยนะ เก่งมากๆถัดมาก็เป็นตัวใหญ่ครับของแก๊งเมเมนโตนะ สิบเอ็ด ดาวครับ ห้าพัน ห้าพัน เลย ใหญ่สุดๆใบนี้บอกว่าไม่สามารถ normal หรือเซตได้ครับ จะต้อง special จากมือหรือจากหลุม โดยการเอามอนโมเมนโตครับ ห้า ตัวนะที่ต่างชื่อกัน จากมือหรือจากหลุมครับยัดเข้า deck ได้ก็คือผมว่า เอาเพื่อนๆมันยัดเข้า deck แล้วก็ special มันจากมือหรือหลุมได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ควบคุม monster ตัวอื่นอยู่ครับไอไอตัวเนี้ยสามารถตี monster ฝั่งข้ามได้ทุกตัวนะตัวละครั้งก็คือ ห้าพันนะตีแจกเลยเรียงตัว แล้วก็ turn ละครั้งครับ ถ้าเกิดฝั่งข้าม activate card หรือ effect เราสามารถสั่ง special มอนโมเมนเตอร์หนึ่งตัวจากมือหรือหลุมได้ก็คือ special เพื่อนนั่นแหละอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเก่งนะ แต่ว่ามันเรียกยากมันต้องแบบลำมา ถัดมาก็เป็นแม่มดครับ แม่มดก็อันนี้เป็นตัวเปิด combo นะเพราะได้ของโมเมนโตครับ มันจะเริ่มจากคนนี้แหละ ใบเดียวเลย ถ้าเกิดลงไปนี้สำเร็จปุ๊บ ก็จะเล่นต่อไปจนถึงตัวใหญ่ได้ แล้วก็มี combo นู่นนี่นั่นนะ เป็น deck ลำแหละ การ์ดใบนี้บอกว่าถ้าการ์ดใบ normal หรือ special ครับ สามารถ search เมเมนโต monster หนึ่งตัวจาก deck ขึ้นมือได้นอกจากตัวเองนะ ก็คือลงปุ๊บ search จ้ะมันจะมีม้าครับ ม้าบอกว่าถ้าเกิดเห็นเพื่อน special ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็เทคสองครับ สามารถชี้มอนเมเมนโตเลเวลสองหรือต่ำกว่า ที่อยู่ในหลุมเราครับ สั่งทำลายเมเมนโต monster หนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่ แล้วก็ชุบตัวที่ชี้เมื่อกี้ก็คือ สมมติว่าระเบิดตัวเองก็ได้ แล้วก็ชุบตัว สองดาวหรือหนึ่งดาวในหลุมได้อะไรอย่างนี้ก็เทคคาร่าดูไม่ค่อยได้ใช้ละมั้งเพราะแค่ลงมา search ก็ run ต่อได้ยาวๆนะ ถัดมาก็เป็น horus ครับอันนี้เป็นตัวหัวหน้านะ แต่ว่าไม่มีใครใส่หรอกตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเห็นคนใส่นะ ใส่แค่พวกเพื่อนๆมาแค่สั่งสองสามตัวก็เก่งละใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเรา control monster horus แล้วก็มีหีบทองด้วย สามารถโชว์การ์ดใบนี้จากมือโชว์เสร็จปุ๊บ ส่งการ์ดจากมือหรือสนามเราลงหลุมทำเสร็จปุ๊บ ส่งการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบลงหลุมได้ มันก็อาจจะค่อนข้างจุกจิกนิดหน่อยละมั้ง แล้วก็เทคถัดมาครับ มันบอกว่าถ้าเกิดมีพวกมอน horus ที่หงายหน้าอยู่บนสนามเราครับ นอกจากตัวมันเองนะ หรือว่าหีบทองที่เราควบคุมอยู่ออกจากสนามก็คือถ้าเกิดแบบพวกมอนเพื่อนๆมาแหละ ออกจากสนามด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้าม สามารถสั่ง special การ์ดใบนี้จากมือได้ แล้วก็ถ้าเกิดทำก็ส่ง monster ตัวอื่น ทุกใบเลยของเราก็ด้วยของเขาก็ด้วย จากสนามลงหลุมก็คือล้างบอร์ดนะแต่ว่าไม่ค่อยเก่งหรอก เพราะมันไม่มี text special ตัวเองแบบง่ายๆนะ อย่างตัวเพื่อนๆมันเนี่ย มีเทคแรกนะ แค่ control หีบทองก็ special ได้แล้วจากหลุมอะไรเงี้ย ไอ้นี่มันยุ่งยากนะ ได้มาก็ย่อยทิ้งดีกว่า ไม่ต้องใช้หรอก ถัดมาก็เป็นตัวนี้ครับโค้ดอัพโซนะ ไอ้นี่เหมือนจะทำมา support พวก salamangreat นั่นแหละ ก็ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเรา control มอนลิงครับ สามารถสั่ง special การ์ดใบนี้จากมือได้ แล้วก็ในช่วง main phase ครับ เราสามารถสั่งใช้เฟกนี้ได้ turn ละครั้งเราจะสามารถสั่ง link monster salamangreat นะครับ โดยการลิงทับนะ เพราะปกติเวลาเทนเซมันต้องใช้ field ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดมีคนเนี้ยก็สามารถลิงทับได้เลย ก็ช่วยให้แบบง่ายขึ้นนิดนึงละมั้ง แล้วก็ที่ถัดมาครับ ในช่วง turn ฝั่งข้ามครับ main phase นะ speed สองครับ สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม หลังจากนั้นสั่ง link มอนเลเวลสามหรือสูงกว่าที่เป็นไซเบอร์ครับ ก็คือสั่ง link turn ฝั่งข้ามได้ แต่ว่ามันเป็นเลเวลสามหรือสูงกว่านะทีนี้ต้องไปดูครับว่ามันมีใครบ้างที่แบบลิงก์สามที่เป็นไซเบอร์ที่ link turn ฝั่งข้ามและเก่งๆนะต้องแบบไปหาเช็คดู ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นต่อ ถัดมาก็เป็นนี่ครับหีบทองนะใบเก่งครับ ใบนี้ขอแค่ขึ้นมือใบเดียวครับ เล่นได้เลยนะ มันบอกว่า monster horus ที่เราควบคุมอยู่ครับ จะไม่สามารถถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดได้ แล้วก็ก็เหมือนว่าการเล็งแล้วก็การทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดนั่นแหละ เก่งสุดๆนะแค่นี้ก็เก่งละ เทคถัดมาครับทีเด็ดนะ สามารถส่งการ์ดหนึ่งใบจากมือลงหลุมได้ เสร็จปุ๊บ สั่งโม่มอน horus หนึ่งใบจาก deck ลงหลุมได้ ก็คือทิ้งหนึ่งแล้วก็โม horus จาก horus มี text special ตัวเองจากหลุมได้ถ้ามีหีบทองอยู่อะไรอย่างนี้ แล้วใบที่ทิ้งครับ ถ้าเกิดทิ้งเป็นทีละเมนเนี่ย ก็เล่นต่อได้อีกนะ ยาวๆ แล้วก็เทคถัดมาครับ เอฟเฟกไอที่ว่าโม่ทิ้งมือเนี่ยครับ จะสามารถใช้ได้ turn ละสี่ครั้งนะ ก็คือพวกเพื่อนๆมันนี่แหละ มี สี่ ตัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ในช่วงต้น damage step ครับ ถ้าเกิดมอน horus ของเราอะ battle กับ monster ฝั่งข้าม สามารถส่งตัวนั้นอะลงหลุมได้เลยก็คือ ถ้าเกิดเขาตีเข้ามาหรือเราตีออกไปเงี้ย กดเทคของหีบครับรีมูฟทิ้งได้เลยนะ เก่งสุดๆ turn ละครั้งด้วย ถามก็เป็น Overload Future Fusion ครับใบนี้ก็ไม่ค่อยเก่งนะ มันบอกว่าสามารถสั่งใช้ได้แค่ turn ละครั้ง เอฟเฟกต์แรกบอกว่า สามารถโชว์มอนฟิวชั่นหนึ่งตัวจาก deck ครับ เสร็จปุ๊บโม่วัตถุดิบที่มีชื่ออยู่ในตัวนั้นอะลงหลุม แล้วก็ตัวที่โม่อะจะไม่สามารถ special ได้ แล้วก็ไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้อะไรอย่างนี้ ไอชื่อนั้นอะ แล้วก็เทมาครับ สามารถสั่งฟิวชั่นมอนเครื่องจักรธาตุมืดหนึ่งตัวจาก deck ได้โดยการรีมูฟวัตถุดิบจากหลุมได้ก็ ไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ครับเครื่องจักรธาตุมืดดูมีไม่กี่ตัวปะก็เป็นพวก Cyber Dragon แล้วก็ไอพวก Cyber Dark อะไรพวกนี้มั้งไม่น่าจะมีอะไรก็ดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับเปิดได้คงจะเจ๊งน่าดู อันนี้ก็เป็นซามาเกตตัวเก่าเนาะไอพวกนี้น่าจะมีอยู่แล้วป่ะแต่หน้าไม่ค่อยคุ้นเลยนะมันดูไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่มั้งนี่มี synchro ด้วยซามาเกตเยอะแยะเลย นี่ก็ไซเบอร์นะ มีตัวฟิวชั่นด้วยถัดไปก็เป็นนี่ครับจระเข้นะโมเมนโตครับ คนที่บอกว่าฟิวชั่นโดยการใช้มอนโมเมนโตสองตัว monster ทุกตัวครับที่ถูกทำลายเทียบที่สู้กับพวกมอนโมเมนโตครับ จะโดนรีมูฟแทนตกหลุมนะ ก็คือเหมือนว่าตีแล้วก็รีมูฟนั่นแหละ แล้วก็เฟกล่าครับเป็นทีเด็ดที่ต้องใช้นะ ถ้าการ์ดใบนี้ฟิวชั่นออกมาครับ สามารถสั่งทำลายมอนโมเมนเตอร์หนึ่งตัว ที่อยู่บนมือหรืออยู่บนสนามได้ทำเสร็จปุ๊บ search เพื่อนมัน สองตัวขึ้นมือได้ ก็คือแบบฟิวชั่นเสร็จปุ๊บก็ระเบิดมอนหนึ่งตัวแล้วก็ search สองใบอย่างเงี้ยไว้เล่นต่อเป็น combo นะถัดมาก็ไม่น่ามีอะไรน่าสนใจแล้วปะเป็นพวกซูเปอร์แล้วด้วย อันนี้ก็เป็นพวกเพื่อนๆมันนะ พวก horus พวกนี้ ไอ้นี่พลังศูนย์นะครับ แต่ว่าพลังมันจะเพิ่มตามพวกมอน horus ที่เราควบคุมอยู่ครับ ตัวละพันสองนะ รวมตัวเองด้วย ถ้ายืนสี่ชื่อก็สี่พันแปดเลย เก่งสุดๆ แล้วก็เอฟเฟกต์ถัดมาครับ มันบอกว่าถ้าเกิดการ์ดใบอื่นที่เราควบคุมอยู่ครับ ออกจากสนามด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้าม ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ใน monster zone เราสามารถจั่วการ์ดเท่ากับจำนวน monster ที่ชื่อต่างกันใน main monster zone เราได้ก็คือ การ์ดใบอื่นถูกส่งแค่ก็โดนได้จั่วอะไรเงี้ยมาถึงครับ อย่างที่บอกครับ เวลาแบบมันตั้ง full board เนี่ย เราก็เลือกไม่ถูกนะว่าจะต้องจิ้มไปไหนทิ้งดี เพราะว่ามันจะยุ่งยากครับอ่ะตัวนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยเก่งมั้ง ที่เหลือก็มีอะไรอ่ะ ไม่น่าจะมีอะไรเจ๋งๆแล้วมั้ง อ่าโมเมนโตตัวนี้ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง ตัวนี้บอกว่าในช่วง turn ฝั่งข้ามครับถ้าเกิดเรา control ไอเนี่ยตัวใหญ่ใช่ speed สองครับสามารถทิ้งมันจากมือได้เสร็จปุ๊บชี้ monster ฝั่งข้ามหนึ่งตัวยึดมาได้ฝั่งเราเลยก็ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วมั้ง ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะเปิดครับ ห้าพัน เพชรนะตอนนี้มี เก้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ครับก็เดี๋ยวไปลองเปิดแพ็คกันดูเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลุยกันเลยครับแพ็คแรกนะ ขอเป็น horus เยอะๆแล้วกันน่าจะดีกว่าส่วนไอ้ Little Knight เนี่ยมันใช้แค่ใบเดียวครับถ้าเปิดไม่ได้ก็เดี๋ยวไป craft เอาก็ได้นะก็เดี๋ยวลุยเลยแพ็คแรกครับ โหแพ็คแรกก็เอาเรื่องนะไม่มี ยู อาร์ ซะด้วย เหงาๆนะซองแรก สวยจะจืด มา ก็ยังไม่มีอะไรนะ ไปต่อครับ ซอยสองนะก็ยังเงียบเหงา โห โหมีแต่ของกากาอะไรแพ็คนี้ สาม ไม่มีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าอลังการสีม่วงนะ สวยได้ ยู อาร์ แค่ใบเดียวมั้งเนี่ย มา โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าจะแย่สักไอ้นี่อะไรเหมือนระเบิดพวงเลย ถ้าการ์ดใบนี้อ๋อแต่ชื่อระเบิดพวงนะเธอละครั้งเอาเป็นเอฟเฟกต์ เป็น ไอ้นี่เนาะเป็นกับดักต่อเนื่องนะ ถ้าเกิด monster บนสนามถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ สามารถชี้ monster หนึ่งใบบนสนามทำลายทิ้งแล้วก็ยิง อาจจะเก่งก็ได้ละมั้งไม่รู้เหมือนกันแฮะ ไปต่อแล้วกัน ต่อที่สี่นะ ป๊าบ ไม่มีอะไรเลยเหมือนตัวนี้จะเก่งมั้งวีเซล สองที่ห้า สอง เอส อาร์ ครับ มาหนึ่งใบ ใครใครวะเนี่ย อ่าถ้าการ์ดใบนี้ถูก search ขึ้นมือนอกจากการจั่วสามารถ special ก็เหมือนไอ้พอผ้ามั้ง ถ้าเกิด ขึ้นมือนอกจากจะมันเป็นอะไรเป็นเผาไฟอะไร search ได้บ้างเนี่ย ใช้เฟกได้ทีละครั้งครับ เชนละครั้ง อ่ามากสุดสามครั้งต่อ turn ถ้าเกิด monster ถูกส่งลงหลุม สามารถเพิ่มดาวหรือลดดาวของการไม่ไม่รู้เล่นยังไงเลยนะ ดูกากาไงก็ไม่รู้ ช่างมันไปต่อแล้วกัน ซองที่หกแล้ว ป๊าบ เงียบเหงาสุดๆไปเลย แพ็คแรกก็แตกซะแล้ว ซองที่เจ็ดแล้ว ก็ยังไม่เจออะไร ซองที่แปด ปั๊บ เก้า โอ้สองแรกก็การันตีนะเอาเรื่องสุดๆโอ้ซามันเกตตัวนี้เหมือนจะกากๆไม่รู้ว่าไม่น่าจะได้ใช้หรอก ซองสุดท้ายแล้ว อ่ะหนึ่งใบ โอ้ใบเดียวก็ไม่ค่อยดีนะ หีบทองสวยงาม อันนี้ก็ยังพอรับได้มั้ง แต่ว่ามันดูเจ๋งๆนะได้ใบเดียวเองยังดีเป็นหีบนะหีบก็ถือว่าได้ใช้ละสวยพวกที่เดี๋ยวไปหาค้าเอาน่าจะได้อยู่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแพ็คแรกนะก็เดี๋ยวไปดูแพ็คที่สองต่อเลย แพ็คที่สองครับลุยกันต่อเลย มา ไอ้ซองไอ้นี่เยอะนะ เอส อาร์ ครับ ยู อาร์ หนึ่งใบ ลุยเลย โหดูดีนะเนี่ย ปิ้งไอ้นี่เหมือนจะใส่เยอะไหมจำไม่ได้เหมือนกันนะ น่าจะพอได้มั้ง อันนี้ดีแล้วเพราะว่า ยู อาร์ อย่างน้อยๆอ่ะ สองใบแน่ๆเพราะมีซองสองแค่สองม่วง ไอ้ดีอะไรไม่รู้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วมั้ง ซองที่สาม ต้องมีตัว horus ไอตัวทิ้ง search อ่ะตัวนั้นต้องมีสามนะถ้าตัวมีสามจะเล่นง่ายเพราะหีบแบบมีแค่หนึ่งก็พอ ร้อยสี่แล้ว ไม่มีอะไร เงียบเหงา อ่ะซอง ยู อาร์ ครับมาไวเหมือนกันนะ มา ไอ้นี้ก็พอได้เล่นนะ salamangreat ตัวเปิด ตอนที่หก ขอ ยู อาร์ เพิ่มอีกสักใบไหมให้มันคุ้มๆสักสามใบกำลังดีแพ็คหนึ่ง ไม่มีอะไร ตอนที่เจ็ด มาโอ้ยนี่มันจะกากๆนะ เอส อาร์ ด้วย เอส อาร์ ครับเองได้อยู่แล้วอะ ตอนที่แปด หนึ่งใบ ไอ้นี่ ไม่ค่อยเก่งมั้งเหมือนจะไม่อยู่ในคอมโบมั้ง ตอนที่เก้าแล้วขอผ่าสีม่วงนะ ขอ ยู อาร์ เพิ่มอีกสักหนึ่งใบ ปิ๊บ โหกากากกังๆนะ สองที่สิบแล้ว ดูซิมีอะไรบ้าง สองใบ ไอ้นี่ ยู อาร์ โหมาสักกากเลย ช่างมาแล้วกัน ก็ ยู อาร์ สามใบนะพอใช้ได้ครับมีใบใช้ได้สองใบใบย่อยหนึ่งใบก็ พอได้อยู่มั้งก็เดี๋ยวไปดูแพ็คสามต่อครับ ลุยกันต่อเลย แป๊บเดียวจะหมดซะแล้ว อ๋ออีกสองใบสองใบโอ้ซอง ยู อาร์ เอส อาร์ ลืมล่ำ มามามา ขอไอตัวทิ้ง search อะ horus ไอ้นี่ได้ใช้ไหม อะไรเนี่ยทำลายเมเมนโต้หนึ่งตัวจากมือหรือบนสนาม แล้วก็เอาเมเมนโต้หนึ่งตัวจาก deck ที่ชื่อต่างกันเอาขึ้นมือหรือ special ได้ ก็จะเก่งก็ได้มั้ง แล้วก็ในช่วง main phase สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม ชี้มอนเมเมนโต้หนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่ ถ้าเกิดตีพลังมอนต้องการก็ตีเจาะเอาไว้แบบรีมูฟแล้วก็ boost พลังให้ตัวใหญ่นะมาตีเจาะใช่ไหมตัวใหญ่ตีได้ทุกตัวอะไรอย่างนี้ก็อาจจะได้ใช้ละมั้ง ตอนที่สอง ปั๊บ สามไปต่อไปต่อ ไอ้นี่เหมือนจะไม่ค่อยเก่งมั้ง feel ของพวก horus อะไม่เคยเขาเล่นเลย จริงๆเล่นแค่หีบทองก็พอแล้วนะ อ่ะซองยูอาร์มาแล้ว โอ้ใบเดียวอ่ะ มา ปิ้งไอ้นี่ก็เก่งนี่ก็เก่ง ใช้ได้อยู่ ขอเปิดเจอเยอะๆจะได้มาคราฟเยอะเพราะว่ามันมี ยู อาร์ สามแบบใช่ไหมพวก horus อะไม่นับนกตัวใหญ่นะ โอ้ยนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วมั้งกิฟฟอน ซองที่หก สองใบไอยูอาร์ เอาหีบทองใบที่สองนะ หีบทองก็พอได้มั้งแต่ว่าอยากได้ตัวทิ้งเสิร์ชมากกว่านะ สองที่เจ็ด แต่จริงๆ list แรกอะถ้าเล่น horus อะน่าจะใส่อย่างละสามเลยมั้ง เพราะมันขึ้นมือเยอะมันก็ทิ้งได้ใช่ปะล่ะ เพราะว่าหีบปักหีบปุ๊บแล้วก็ทิ้งหีบสองโม่ได้เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ตอนที่แปด ก็นิ่งๆนะเงียบๆเหงาๆตอนที่เก้า หนึ่งใบ ปิ้งอานี่มาแล้ว ถือว่าพอได้นะอาจจะได้เล่นนะยาวๆแต่จริงๆเด็กมันเก่งเกินไปด้วยเหรอ horus อะ เพราะถ้าเกิดบอร์ดมาเซตเสร็จปุ๊บอะมันเล่นเป็นแบบพวกแรงแปดก็ได้ใช่ป่ะแล้วก็เล่นเป็นพวกแก๊งมันก็เก่งแล้ว โอ้โหสองใบรัวๆเอาว่ะ โหแพ็คนี้โคตรคุ้ม horus ล้วน สุดยอดไปเลยก็ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวไปดูแพ็คต่อไปเลย เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวว่ากันต่อนะอันนี้แพ็คที่อะไรละสองสามอันนี้แพ็คที่สี่แล้วมั้ง ลุย หนึ่งใบหนึ่งใบพอใช้ได้โอ้ใบแรกเลยเหรอ horus อีกสักใบแล้วกันเอาไปตัวลิงแล้วกัน จะได้ไม่ซ้ำ มา ไอ้นี่กับใช้ได้อยู่มั้ง ทีนี้น่าจะเงาเงาว่ะเพราะซอง ยู อาร์ มันโชว์แค่ซองเดียวที่เหลือก็ลุ้นเอา ลุย ไม่มีอะไรไอเนี่ย พวกมอนเลเวลเนี่ยมันไม่ได้เก่งสักทีนะมันควรจะทำแบบของมา support แบบ ตัวเก่งๆได้แล้วอะ เล่นยากมากนะแล้วแถมไม่ค่อยเก่งอีกพวกมอนที่เป็นเลเวลอะ อ่ะหมาหมาตัวนี้ตัวนี้ที่บอก ถ้าเกิดแบบว่ามีมอนที่สามารถสเปรย์เพื่อนได้อะไรอย่างนี้ เป็นตัวโดดตามนะ ตอนที่สี่ ฟ้าบ นี่คืออะไร เอาวาเลียนวาเลียนไม่ได้เล่นนะ ตอนที่ห้า ปิ๊บสองใบ ยู อาร์ โอ้ครบเลยนะเอาเรื่องสุดๆพอจะได้เล่นซะแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้เหลือลิงมั้งลิงได้มาตัวเดียวใช่ไหมแล้วก็หีบได้มาสอง ตอนเหลือเปิดได้หีบใบหนึ่งแล้วก็ลิงอีกสองตัวก็จะครบเลย จะเป็นประวัติการเลยนะที่แบบเปิดห้าพันแล้ว ได้แบบครบแก๊ง แต่ว่าน่าจะยากนะดูทรงละ ชีวิตไม่น่าจะสบายขนาดนั้น โอ้เงียบเหงาละสองที่เก้า น่าจะหมดแล้วมั้งไม่น่ามีอะไรละ สอง เอส อาร์ ครับ ปิ้ง โหวาเลียน ไม่ได้เล่นเลยเพดูลัม อันนี้ก็สองใบนะก็พอได้มาเพราะว่ามันก็เป็นตีเทียบ ได้เล่นบ้างอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไปดูแพ็คสุดท้ายมั้งเพราะนี่วันสุดท้ายอ่ะซองที่ห้าละห้าพันละ ก็เดี๋ยวลุยเลย ไป โหเอาว่ะอันนี้โคตรเอาสามใบลุย ปิดอย่างนี้ดิให้มันสวยๆให้มันแบบชื่นใจ แบบเป็นหีบหนึ่งแล้วลิงสองนะให้แบบครบๆไปเลย มาแล้วสองแรกยูอาร์ ปั๊บ ปิ้ง หีบใบที่อะไหรลืมไปละ ครบแล้วใบหีบหีบสามแล้วนะเหลือลิง ใช่ไหมน่าจะครบนะ แต่ว่าถ้าเป็นง่ายๆแล้วเพราะว่าคราฟลิงเพิ่มแค่สองใบมันแค่หกสิบแต้มยังไงก็พอนะเหลือๆอาจจะไม่ค่อยดีตรงที่ว่า เปิดได้ใบใช้มันเลยไม่ไม่มีใบ ยู อาร์ ไว้ย่อยนะ มา โอ้โหอันนี้มีแล้วอ่ะย่อยก็จะมั้งเพราะมันใช้แค่ตัวเดียวนี่ สองที่หกแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะหมดซะแล้ว มา โอ้คนนี้ S Force S Force เล่นลำบากอะตัวไม่ค่อยเก่ง เอฟเฟกมาว่ะ โอ้เท่ากับแพ็คนี้ ยู อาร์ สี่ซองเลยนะ เขาแบบตัวแจ๋วๆอะ เพราะ ยู อาร์ แพ็คนี้มันดีตรงที่ ยู อาร์ มันไม่ค่อยใบจริงนะ โอ้สองใบเลยเหรอ ไอ้ครบแล้วเนี่ย โอ้หีบเกินนะเจ้าลิงอะ สวยได้ครับลิงจริงเนี่ย ลิงมา โอ้ยนี่เกินอีกแล้ว พอได้มั้ง เยอะแปลกๆมันได้นี่มาไหมได้แม่มดไหมเมเมนโต ไม่ได้ดูเลยฮะไม่น่าไม่คุ้นเลยนะ แต่อย่างดีที่เมเมนโตมัน ยู อาร์ แค่สองแบบใช่ไหมมีตัวใหญ่กับแม่มด ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ ยู อาร์ โอ้ เอส อาร์ ใช้ได้มั้ง สองสามสี่ห้าห้าใบนะแต่มีใบซ้ำๆนะ ก็พอได้อยู่ละมั้ง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวไปดูผลประกอบการทีหลังแล้วกัน อันนี้ก็เป็นผลประกอบการเมื่อตะกี้นะก็ เจ๊งไหมกลางๆมั้งเพราะว่าได้ horus มาเกือบครบนะโมเมนโตก็ไม่ได้แมมโมสักใบนะแปลกประหลาดสุดๆแล้วก็ เอส พี ครับแต่ เอส พี ไม่ใช่ปัญหานะ เอส พี ใส่แค่ตัวเดียวมั้งปัญหาคือสองคนนี้ salamangreat นะเพราะว่ามันต้องเทนเซใช่ไหมเพราะงั้นถ้าใส่อย่างน้อยต้องน้อยต้องใส่อย่างละสองใบขั้นต่ำนะถ้าจะเล่นก็ต้องค้าเพิ่มเยอะเหมือนกันนะ ก็ลำบากนิดหน่อยมั้งก็เดี๋ยวไปดู ยู อาร์ ต่อไอ้นี่ได้เกินนะไอ้นี่ได้เกินใบหนึ่งแล้วก็หีบได้เกินใบหนึ่ง ก็ถือว่าพอได้ครับ ดีมากนะตรงที่แบบไม่ได้เปิดเจอนี่นะถ้าเปิดเจอนี่นี่กากมาก เดี๋ยวดู เอส อาร์ ต่อเลย เอส อาร์ ก็ ไม่ได้มีอะไรสำคัญมันก็คราฟได้นะก็ ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับแพ็คใหม่นะก็อาจจะต้องลองเปิดเพิ่มอีกสักแพ็คหนึ่งก็ได้มั้งแล้วก็เดี๋ยวรออีเวนต์นะแบบมาเติมเพชรคืนบ้างอะไรประมาณนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเปิดแพ็คอันใหม่นะ ห้าพัน เพชรครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ